จดด่วน เลขเด็ด สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ ละสังขารครบ สิบ ปี เลขเด็ด หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ ละสังขารครบ สิบ ปี เลขเด็ด สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เป็นวันครบรอบ สิบ ปี ของการละสังขาร หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ หรือที่พุทธศาสนิกชนรู้จักกันดีในนาม พระเทพวิทยาคม อดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่ จังหวัดนครราชสีมา พระเกจิผู้สร้างคุณูปการแก่แผ่นดินอย่างหาที่สุดมิได้ ในโอกาสสำคัญนี้ คอหวยไม่พลาดที่จะนำเลขต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อคูณ มาตีเป็นเลขเด็ดงวด สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยหวังเสริมสิริมงคล และโชคลาภพร้อมทั้งระลึกถึงคุณูปการอันยิ่งใหญ่ของพระมหาเถระรูปนี้ เลขเด็ดที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อคูณ ปริสุทธโธ สิบ ครบรอบ สิบ ปี วันละสังขาร สิบหก วันที่หลวงพ่อคูณละสังขาร สิบหก พฤษภาคม สองห้าห้าแปด ปีที่หลวงพ่อคูณละสังขาร เก้าสิบเอ็ด อายุหลวงพ่อคูณ ในวันที่ละสังขาร สี่ วันเกิด สี่ ตุลาคม สองสี่หกหก ปีเกิดหลวงพ่อคูณ ห้า วันที่อุปสมบท ห้า พฤษภาคม สองสี่แปดเจ็ด ปีอุปสมบท เจ็ดหนึ่ง พรรษาที่จำพรรษาในชีวิตของท่าน ตัวเลขทั้งหมดนี้ถูกหยิบยกมาพิจารณาโดยเหล่าคอหวยและผู้ศรัทธาที่ต้องการนำมาเสี่ยงโชคในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ซึ่งตรงกับวันสำคัญทางจิตวิญญาณของชาวพุทธที่เคารพนับถือท่าน หลวงพ่อคูณ ปริสุทธโธ นับเป็นพระเกจิอาจารย์ ผู้เปี่ยมไปด้วยเมตตาวิชาอาคม และการอุทิศตนเพื่อสังคม ท่านได้อุทิศทั้งชีวิตให้กับงานสาธารณกุศล ทำให้ประชาชนทั่วประเทศน้อมรำลึกถึงอยู่เสมอแม้เวลาจะผ่านไปครบ สิบ ปีแล้วก็ตาม งวดนี้ใครยังไม่มีเลขเด็ด อย่าลืมเก็บตัวเลขแห่งศรัทธา จากหลวงพ่อคูณไว้พิจารณา เพื่อจะได้โชคลาภรับงวดกลางเดือนพฤษภาคมนี้